มาเมื่อวานนี้เรา เอ่อ บี เอ กันไปเรียบร้อยนะฮะพี่อ๋องก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง outperform มากนะเมื่อวานนี้ บี เอ ปิดบวกไป สิบสามจุดสาม ปิดเกือบ high เลยนะก็สองวันเนี่ยจาก สิบสอง บาทโลเนี่ยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะวันนี้หุ้นเด่นของเราเป็นอีก เป็นอีกสายการบินหนึ่งที่พี่อ๋องก็ไปได้ข้อมูลมาแล้วก็มองว่าน่าจะออกมาแข็งแรงเหมือนกันก็คือตัว AAV นะครับ
ครับก็น่าจะโมเมนตัมเนี่ยน่าจะดีนะครับคือถ้าตาม AAV มาก่อนหน้าเนี่ยเขายังขาดทุนบางๆอยู่นะครับนะช่วง สี่ คิว เนี่ยนะครับอ่าทีนี้เนี่ยไตรมาสหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราเอ่อได้ข้อมูลมาอันนี้ความจริงเขา publish แล้วคือไปดู stat ได้นะครับก็คือว่าตัวผู้โดยสารนะโตขึ้นจาก สี่จุดหนึ่ง ล้านคนในช่วงไตรมาสสี่มาเป็น สี่จุดหก ล้านคนนะครับแล้วก็ไฮไลท์คือ load factor นะครับ load factor เนี่ย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือเรียกว่า new high เลยนะครับอ่า new high เลยนะครับ pre covid เนี่ยอย่างเก่งก็ เก้าสิบอ่านะครับฉะนั้นเนี่ยตัวเลขเนี้ยแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ ticket fare เนี่ยเราก็ คาดคร่าวๆนะครับคิดว่าน่าจะยืนจากไตรมาสสี่นะครับที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทอ่ะได้นะครับช่วง pre covid มันค่าตั๋วจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเราคิดว่าน่าจะสูงกว่าได้สัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับฉะนั้นเนี่ยด้วยโมเมนตัมประมาณนี้เราลอง preview มาเนี่ยเราเชื่อว่าไตรมาสหนึ่งน่าจะกำไรละเพราะว่าตัวช่วยอันนึงคือราคาน้ำมันนะครับถ้าไปดู spot price เนี่ยช่วง สี่ คิว มา หนึ่ง คิว เนี่ยมันก็ลงมานิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ถ้าดูแนวโน้มตั้งแต่ year to date นะครับน้ำมันเนี่ยแอบลงนะครับแอบลงฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างช่วยตัว AAV พอสมควรเพราะว่าต้นทุนน้ำมันเขาประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ cost ทั้งหมดอืม ฉะนั้นพอเราเริ่มตั้งต้นเนี่ย
ครับผม
ไฮไลท์ของตัวนี้คือพอ คิว หนึ่ง เนี่ยเริ่มมีกำไรนะครับ ไปดูโมเมนตัมต่อเล่าเล่าแบบยาวๆว่า มองยังไงนะครับคือว่า คิว หนึ่ง เนี่ยความจริงคนจีนยังเพิ่งเริ่มเข้ามาเองนะเพราะว่าเขาช่วงช่วง คิว หนึ่ง เขาสามารถ ramp up ตัว flight route จีนเนี่ยได้ประมาณ สี่สิบ flight ต่อ week นะครับ pre covid เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ย คิว หนึ่ง ยังแบบสักสี่ สักอ่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยพอเข้าเรียกว่า summer schedule นะครับคือประมาณปลายมีนาเนี่ย นะครับ flight เขาเพิ่มจาก สี่สิบ เนี่ยมาเป็นประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ load factor เดือนมีนาเนี่ย เห็นได้ยินมาว่า เก้าสิบ บวกๆนะครับฉะนั้น demand ดีมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเพิ่มทยอยเพิ่ม flight จีนเนี่ยไปจนเทียบเท่า pre covid เนี่ยภายในสิ้นปีนี้ นะครับฉะนั้นจุดที่ดีคือ เอ่อ volume ของคนจีนเนี่ยจะเข้ามาเรื่อยๆ นะครับเข้ามาเรื่อยๆซึ่งสัดส่วนรายได้คนจีนของ AAV มาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นตรงนี้จะเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเติมขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ เครื่องบินนะครับปีที่แล้วเขามีเครื่องบินจอดที่ไม่ได้ใช้สิบลำสิบลำนี้เตรียมออกมาเซิร์ฟคนจีนปีนี้แปลว่าสิบลำนี้จะ cost นะครับเพราะว่าเครื่องบินจอดเนี่ยมี cost นะครับก็คือ ดี พี ค่าเสื่อมค่า maintenance cost เหล่านั้นนะกำลังจะแปลงมาเป็นรายได้แล้วก็กำไรในปีนี้นะฉะนั้นตัวจุดนี้คิดว่าโมเมนตัมเนี่ย คิว วัน คิว อ่ะ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของ domestic นะครับซึ่งเขาเป็น market leader อยู่แล้ว นะครับอ่า
ครับ
ปกติช่วง pre covid เขามา market share เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาไตรมาสหนึ่งเนี่ยกระโดดขึ้นเป็น สามสิบเจ็ดละนะครับและไฮไลท์เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเขากิน market share ได้แต่ว่าค่าตั๋ว domestic ขึ้นจากประมาณ พันหนึ่ง มาเป็นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับแปลว่าที่ตลาดทัวร์เรื่องการแข่งขันเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่า market share เขาก็ได้เพิ่ม แล้วก็ขึ้นค่าตั๋วได้ด้วยฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
โอเคครับ เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ข้อมูลในสไลด์นิดนึงนะ เข้าใจว่า ข้อมูลมันยังเป็นของ บี เอ เมื่อวานเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าภาพรวมก็คือค่อนข้างแข็งแรงนะครับ อ่า สำหรับประมาณการกำไรปีนี้พี่อ๋องทำทั้งปีไว้ หนึ่งพันสามร้อย ล้านเนาะ ไตรมาสหนึ่งคาด สามร้อย ก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็ตกพอๆกันทุกไตรมาสอย่างนี้ไหมครับพี่อ๋อง
ครับความจริงเนี่ยเราคิดว่ากำไรน่าจะเป็นขาขึ้นเพราะว่าอย่างไตรมาสหนึ่งเนี่ยคนจีนน่ะเราเหมือนประมาณที่เมื่อกี้เล่าว่ามันน่าจะกลับมาได้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ว่าพอมองไปจนถึงสิ้นปีจะค่อยๆ ramp up ขึ้นไปจน เกือบสู่สภาวะปกติเราก็เลยเชื่อว่าแล้วรู้จีนเนี่ยตอนนี้demand ดีค่าตั๋วก็แพงกว่า pre covid ฉะนั้นเราเชื่อว่ากำไรมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นค่อยๆทยอยขึ้นไปนะครับเพียงแต่ว่าฝั่ง cost เนี่ยประมาณกลางปีเนี่ยอาจจะมี cost เพิ่มเช่นอาจจะต้องจ่ายค่า landing and parking ให้ เอ โอ ที เนี่ยเพิ่มในช่วงประมาณไตรมาสสองอาจจะมีสะดุดตรงนั้นนิดนึงแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยคิดว่า momentum earning จะเป็นขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ลึกๆเนี่ยถ้ากำไรไตรมาสหนึ่งออกมาสามร้อยได้เนี่ย ปีนี้ หนึ่งพันสามร้อย น่าจะมีลุ้นที่ที่จะดีกว่านั้นได้นะครับอืม
อืม เพราะว่าครึ่งหลังมันน่าจะต้องดีกว่า
ถูกต้องใช่ครับ
โดยเฉพาะคิว สี่ เนี่ยมันต้องดีกว่า สามร้อย เนาะ อ่ะก็
ถูกต้องใช่ครับ
ราคา AAV ก็เมื่อวานนี้ก็ขยับขยับขึ้นมาจากโซนแนวรับหลักเหมือนกันนะครับ แนวรับหลักของ AAV อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดหก บวกลบนะ ฟื้นขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็ เอ่อ น่าจะ วันนี้มีโอกาสที่จะขยับตัวขึ้นต่อได้เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ บี เอ มาดีแล้ว แล้วก็ ดูจากภาพรวมก็ไม่น่าจะมีปัญหา คือทั้ง ทั้งคนจีนที่มาทั้งน้ำมันที่ลงอ่ะทุกอย่างมันดูเอื้อต่อการทำกำไรกับ AAV ทั้งนั้นเลยนะครับ ราคาเป้าหมายก็ สามบาทเจ็ดสิบ นะครับ ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะ แต่ว่าพี่อ๋องบอกว่าอาจจะมีติ่งๆว่าอาจจะทำได้ดีกว่าคาด ถ้าเกิดว่า คิว หนึ่ง สตาร์ทที่ สามร้อย ได้ตามคาดนะครับ